ในที่สุด Roblox เนี่ยก็ได้มีตัวละครลาบูบูเข้ามาแล้ว หลังจากที่รอมาเป็นเวลาเป็นปีอะทุกคน ตั้งแต่ที่แบบว่าลาบูบูดังเนี่ยรู้สึกว่าทาง Roblox เนี่ยก็เพิ่งจะมีตัวละครลาบูบูที่ดูสมจริงแล้วก็ดูน่ารักเข้ามาใน Roblox นะ นี่เลยเดี๋ยวจะให้ทุกคนได้ดูกันว่ามันน่ารักขนาดไหน นี่คือตัวละครลาบูบูก็จะเห็นว่าตาก็จะขยับกระพริบด้วยนะโอเค เดี๋ยวในคลิปนี้จะมาทำการรีวิวตัวละครตัวนี้กันแล้วกัน ก็นับวัน Roblox เราเนี่ยก็เริ่มมีตัวละครแปลกๆเพิ่มขึ้นมากมาย อย่างเช่นตัวละครตัวนี้ ตัวละครตัวนี้ชื่อว่าตัวละครลูกชิ้นไก่ไดโนเสาร์ลูกชิ้นไก่ไดโนเสาร์เขามีแต่นักเก็ตไก่ แต่ว่าอันนี้เป็นนักเก็ตไก่ไดโนเสาร์ <laughs> ดูเนื้อสัมผัสมันสิ ดูน่ากินไหมทุกคน ก็เดี๋ยวจะให้ดูว่าตัวละครเนี่ยมันสามารถเปลี่ยนสีได้จริงๆนะลาบูบูเนี่ยมันก็มีหลายสีแล้วนะทุกคนนะ อย่างพี่นิวเนี่ยเป็นคนที่ชอบสีม่วงกับสีฟ้าอะไรอย่างงี้นะ เดี๋ยวขอเป็นตัวสีฟ้าเข้าไปก่อนละกันนะ แล้วก็สามารถปรับเฉดสีได้ด้วย นี่ ถ้าเกิดอยากให้แบบว่าตัวเตี้ยๆน่ารักเนี่ยก็สามารถปรับได้ทุกคนนะ พี่นิวก็ปรับให้มันเป็นตัวเตี้ยๆน่ารักดีกว่า ตัวเตี้ยๆตัวท้วมๆนี่ดูด้านข้างน่ารักมากทุกคนดูดิ สามารถปรับให้แบบว่าตัวอ้วนตัวผอมได้นะ นี่มือสั้นๆแบบนี้ อุ้ยนี่ประมาณนี้เลย เอาแหละ เดี๋ยวจะใช้ตัวละครลาบูบูตัวนี้เข้าไปทำภารกิจใน Brookhaven กัน ไปดูกันว่าจะเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นบ้าง นี่คือลาบูบู in Brookhaven โอ้โหน่ารักมากทุกคน น่ารักมาก เดี๋ยวให้ดูตอนวิ่งนะ คือแบบว่าวิ่งน่ารักมาก <laughs> เอาแหละ เรามาเริ่มทำภารกิจกันดีกว่า ลองเอาลาบูบูเนี่ยใส่กล่องเข้าไปนะ นี่แบบนี้ อ่า เหมือนกับว่าอยู่ในกล่องนะ แล้วคราวนี้เนี่ยเดี๋ยวเราเนี่ยจะเอ่อลองเอาลาบูบูเนี่ยมาตั้งขายดู ดูซิว่าจะมีใครมาซื้อลาบูบูตัวนี้ไหม นี่เลย ตั้งขายตรงใจกลางเมืองตรงนี้เลย หนึ่งร้อยอ่าหนึ่งร้อยอ่ะมาดูกันว่าจะมีคนซื้อตุ๊กตาลาบูบูตัวนี้หรือไม่ ขายแค่ร้อยเดียว เหมือนกับว่ามีผู้หญิงคนนี้มายืนสนใจอยู่นะ แต่ว่าเธอเนี่ยกดขออุ้มเรา แต่ว่าเธอต้องจ่ายตังค์มาก่อน เพราะว่าเราก็เขียนตรงป้ายไว้แล้วว่าเราขายหนึ่งร้อยแต่คราวนี้เธอก็เดินไปเลย <laughs> เดี๋ยวนู่นเธอเดินไปเลย คนนี้เอารถเข็นมาเลยเหรอ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นนะใจเย็น <laughs> อ่าคนนี้มายืนมอง คนนี้มายืนมอง อ่าแล้วเธอก็ขออุ้มเราอีก ก็อย่างว่าแหละ เราเป็นตัวละครลาบูบูที่น่ารัก ก็เลยพิมพ์ไปบอกว่าเอาเงินมาก่อน เอาเงินมาก่อน เห็นไหมว่าตรงป้ายเนี่ยเขียนว่าร้อยหนึ่ง เธอพิมพ์มาว่าฉันสามารถรับเลี้ยงคุณก่อนได้ไหม <laughs> เดี๋ยวจ่ายมาหนึ่งร้อยก่อนไม่ได้เหรอ แล้วเธอก็จ่ายมาแล้ว <laughs> เธอจ่ายมาแล้วทุกคนนี่ ตอนนี้ลาบูบูได้ตังค์มาแล้วนะทุกคนนี่ลาบูบูได้ตังค์มาแล้ว ถ้าเกิดเธอจ่ายมาแล้ว เราเนี่ยก็จะทำการออกจากกล่องนะนี่เอากล่องออกไปนี่ ได้เป็นเจ้าของลาบูบูแล้ว มาดูกันว่าเธอคนนี้เนี่ยซื้อตุ๊กตาลาบูบูไปเนี่ยจะเป็นยังไงบ้าง แล้วคราวนี้เนี่ยเธอก็พาเรามาบ้านเลยนี่เธอมาสร้างบ้านหลังใหม่เลยแล้วก็พาเราเข้ามาในบ้านเหมือนกับว่าอุ้มตุ๊กตาจริงๆนะเนี่ยด้วยความที่เราเป็นตัวละครลาบูที่ค่อนข้างจะน่ารักนะก็รู้สึกว่าพอเจ้าของเนี่ยซื้อเรามาแล้วเจ้าของก็มานอนเลยนะโอเคคือลาบูบูก็ต้องนอนด้วยใช่ไหมโอเคลาบูบูก็นอนด้วยอ่ะเดี๋ยวนะเราเป็นตุ๊กตานี่หว่าเราก็แบบว่าสามารถแบบว่าให้เจ้าของแบบนอนกอดได้นะด้วยความที่เราเป็นตุ๊กตาอ้าวเฮ้ยเดี๋ยวเจ้าของกระโดดหนีทำไมเนยอ้าวขออุ้มด้วยเอาเช้าแล้วเช้าแล้ว <laughs> มันเช้าจริงๆเนี่ยนี่เห็นไหมพระอาทิตย์กำลังขึ้นเลยแล้วคราวนี้เจ้าของก็พาอ๋อเหมือนกับว่าเจ้าของจะนอนกับตุ๊กตาโอเคได้เลยนี่เป็นไงเห็นตัวหูโผล่มาเออรู้สึกว่าเจ้าของนี่คือแบบตื่นไวมากเลยนะนอนปุ๊บตื่นปั๊บอะไรอย่างงี้แต่ว่ามันก็เช้าแล้วนะเออเราก็ควรตื่นได้แล้วนะนี่ก็เดี๋ยวมาดูกันว่ายังไงอ่ะตอนนี้เขาแบบว่าขออุ้มอีกแล้วไปขี่หลังอุ้ยพอแบบขี่หลังคือแบบดูน่ารักมากอ่ะเหมือนกับว่าเจ้าของคนนี้เนี่ยดูแลตุ๊กตาลาบูบูอย่างดีเลยนั่งมอไซค์โอเคได้เลยนั่งดิเฮ้ย <laughs> เอานั่งอุ้ยน่ารัก ทุกคนน่ารักมากดูดิคือแบบเหมือนกับว่าเธอเอาตุ๊กตาลาบูบูเนี่ยติดท้ายรถไปด้วยอ่ะเฮ้ยมันน่ารักจริงไงเนี่ยเหมือนกับว่าเจ้าของเราเนี่ยก็พาเรามาขี่รถเล่นนะแล้วตอนนี้เนี่ยก็พาขี่เข้ามาในเมืองแล้วบอกเลยว่าลาบูบูนั่งมอเตอร์ไซค์คือน่ารักมากอ๋อแล้วก็พามาร้านไอติมโอเค นี่แล้วเธอก็ส่งไอติมให้กับลาบูบูกินด้วยเดี๋ยวนะถ้าถือมันแปลกๆนะลาบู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 ถือไอติมดีๆ <laughs> ทำไมลาบูบูถือไอติมแบบนี้อ่ะอืมแปลกๆนะกินยังไงก่อนอ่ะลองกินดูมันถือได้แบบนี้เนี่ยกินก็กินได้แบบนี้ <laughs> โอเคมาดูกันว่าจะไปไหนต่อมาเล่นเกมโอเคมาเล่นเกมเล่นเกมกันนะ <laughs> เดี๋ยวค่ะโอ้มอไซค์เฮ้ยเดี๋ยวนะขับมอไซค์ด้วยดีกว่ามาเลยโอ้ไปเลยวู้ฮู้ตุ๊กตาลาบูบูขับมอไซค์ <laughs> หลังจากเล่นเกมเสร็จแล้วไปไหนต่ออย่าบอกนะว่าจะไปโรงเรียนหรือเปล่าเพราะดูแล้วเนี่ยเจ้าของเราคือแบบว่าแต่งชุดนักเรียนไงมีความเป็นไปได้ว่าจะไปโรงเรียนนี่มุ่งหน้ามาที่โรงเรียนเลยได้เวลาเรียนแล้วเหรอโอเคเข้าเรียนเข้าเรียนวิชาคณิตศาสตร์เลยวิชาแรกเป็นไงสามบวกสามโอ้โหมาถึงก็แบบว่าเป็นวิชาเลขเลยบอกก่อนนะว่าลาบูบูเนี่ยไม่ชอบวิชาเลขเลยลาบูบูก็ตอบไปว่าหกคือเหมือนกับว่าเธอเธอต้องให้ลาบูบูมาคณิตคิดไวด้วยเหรอเนี่ย <laughs> แล้วเธอก็บอกว่าถูกต้อง <laughs> เดี๋ยวทำไมลาบูบูต้องมาเรียนวิชาคณิตคิดไวด้วยหลังจากที่ไปเรียนคณิตเสร็จแล้วก็พาเรามาที่เอ่อวิชาการแสดงคือยังไงคือเราต้องเต้นเหรอโอเคเดี๋ยวขอเลือกท่าเต้นก่อนนะเลือกท่าเต้นแป๊บนี่ท่านี้เป็นไง คือเหมือนกับว่าเราเราก็ต้องมาเต้นด้วยใช่ไหมเนี่ยโอเครู้สึกว่าเธอคนนี้เนี่ยซื้อตุ๊กตาลาบูบูมานี่คือแบบใช้คุ้มมากบอกเลยว่าใช้คุ้มจริง <laughs> แล้วตอนนี้ก็ได้ถึงเวลาที่เราจะเปลี่ยนเจ้าของและเบื่อลาบูบูสีฟ้าและขอเปลี่ยนเป็นสีอื่นบ้างสีเขียวเป็นไงโอ้โหก็เขียวแป๊ดเกินนี่ว่าสีเขียวดีกว่านะนี่ก็เปลี่ยนเป็นลาบูบูสีเขียวอันนี้รู้สึกว่าในเซิร์ฟนี้มีคนไทยด้วยนะเห็นว่าบ้านหลังนี้เป็นอ่านี่ไงนี่ไงนี่คนไทย แล้วคราวนี้เราก็แบบว่าขึ้นมาเจอพอดี แล้วคราวนี้พวกเธอก็ขออุ้มเราเลย จะบอกว่าอันนี้ไม่ขายแล้วลาบูบูตัวนี้ฟรีเลย คือสองคนนี้น่าจะกำลังจะนอนนะเพราะดูจากการที่แบบว่าใส่ชุดนอนแล้ว แล้วคือยังไงจะพาตุ๊กตาลาบูบูไปนอนด้วยหรืออย่างไร <laughs> เดี๋ยวพาเรามากระโดดลงน้ำเฉย รู้สึกว่าเจ้าของเราคนนี้นี่คือ ดูอะไรก็ไม่รู้เหมือนกัน <laughs> ดูอะไรก็ไม่รู้นะ เดินไปเรื่อยไปเปื่อย นี่ว่าโซดากับบอมแบมเนี่ยน่าจะตื่นแล้วแหละนะ เพราะว่าอุ้ยดูดิ เดี๋ยวแต่งชุดเหมือนกันเลย เหมือนกับว่านัดกันมา คือแต่งชุดนอนก็แต่งเหมือนกัน กางเกง เอ้านี่ไงเปลี่ยนแล้ว เอามือ เอ้ยเดี๋ยว เอ้ย อะไรกันเนี่ย นี่พวกเธอนัดกันมาหรือเปล่าเนี่ย ขนาดรถก็สีเขียว คือขอไปด้วยได้ไหมมันนั่งได้กี่คนเนี่ย อันเนี้ย อ๋อ นี่ไง ขอขออุ้มแล้ว มา นี่ เกาะไหล่ไปเลย เกาะหัวไปเลย <laughs> คือทุกอย่างเนี่ยดูเป็นสีเขียว ไม่ต้องถามนะว่าแก๊งนี้ชอบสีอะไรนะ มันบ่งบอกอยู่แล้ว อย่าบอกนะว่าขับมาร้านเกมอ่ะ <laughs> มาเล่นเกมอีกแล้วเหรอ เจ้าของคนแรกเราก็พามาเล่นเกม คนนี้ก็พามาเล่นเกม อ่ะ มอไซค์อีก อ่ะ เอาเข้าไป กลายเป็นว่าต้องมาเล่นแบบว่าเล่นเกมขี่มอไซค์อีกอะเนี่ย เออคือในเซิร์ฟนี้เขายืนต่อแถวกันทำไมอ่ะ เหมือนกับว่าในเซิร์ฟนี้เข้ามาในเซิร์ฟพร้อมกันแน่เลยเนี่ย เปลี่ยนดีกว่า เมื่อกี้เราเป็นสีฟ้าสีเขียวไปแล้วใช่ไหม ถ้าเกิดเป็นตัวสีแดงมันก็จะแป๊ดไป งั้นเป็นสีชมพู มาแล้วลาบูลาบูบูสีชมพู มาดูกันนะว่าจะมีใครสนใจตุ๊กตาลาบูบูตัวนี้ไหม เหมือนกับว่าก็เริ่มมีคนเดินมาตรงเรานะ เช่นผู้หญิงคนนี้ คนไทยแน่นอน เธอขอเราอุ้มมา พิมพ์มาว่าอะไรเนี่ย ขอเลี้ยงได้ไหมอ่า เธอบอกว่าขอเลี้ยงได้ไหม สงสัยว่าจะพามาที่บ้าน นั่นไง พามาที่บ้านจริงด้วยเว้ยรู้สึกว่าพอเป็นสีชมพูคือแบบว่าดูน่ารักฟุ้งฟิ้งมากอะสร้างบ้าน daycare ซะด้วย โอเค เข้าไป แล้วตอนนี้เราก็ได้เป็นตุ๊กตาลาบูบูของเธอคนนี้แล้ว เดี๋ยวขึ้นมาเล่นสไลเดอร์ตรงนี้ก่อนฟื้บไปอู้น่ารักมาก <laughs> พอตุ๊กตาลาบูบูนะเล่นสไลเดอร์คือดูน่ารักมากอะอีกรอบหนึ่งอีกรอบหนึ่งด้วยความที่มันเป็นตัวละครตัวเล็กปุกปิ๊กอะทุกคนเนี่ยดูนะฟื้บอุ้ยน่ารัก อะไรอะให้ตังค์เหรออุ้ยให้ตังค์ด้วยให้ตังค์ทำไมอะจะบอกว่าตัวนี้ฟรีนะไม่ต้องจ่ายตังค์ก็ได้ แต่ว่าเธอก็ให้ตังค์เรามา คราวนี้เนี่ยเราก็ถามเธอว่าชอบลาบูบูสีอะไรอ้าวรู้สึกว่าตอนนี้เจ้าของเราเปลี่ยนอวตารซะแล้ว แต่ว่าก็เป็นคนเดียวกับคนเมื่อกี้นี้นะแต่ว่าเธอเป็นอวตารนี่ก็ถามไปว่าชอบลาบูบูสีอะไรอุ้ยชอบสีขาว เธอชอบลาบูบูสีขาว สีขาวใช่ไหมนี่จัดไป บอกเลยว่าเป็นลาบูบูรุ่น limited นะ เปลี่ยนสีได้ในตัว <laughs> รู้สึกว่าพอเปลี่ยนเป็นสีขาวนี่คือ เห็นขนชัดมากนี่ จะเห็นขนลาบูบูชัดมาก น่ารักอ่ะทุกคน แล้วคราวนี้เนี่ยพี่นิวเนี่ยลอง search หาคำว่าลาบูบูใน Brookhaven เอ้ยมันก็ขึ้นมานะส่วนมากเนี้ยมันจะเป็นเหมือนกับว่าเป็น item ติดหลังอะ่ะ เนี่ยมันก็จะเป็นพวกกระโปรงกระเป๋าอะไรอย่างงี้นะ แต่ว่าถ้าเกิดใครอยากได้พวงกุญแจมาห้อย ซึ่งเป็นพวงกุญแจลาบูบูเนี่ย ก็ทำการใส่ ไอ ดี นี้เข้าไปนะ อันนี้คือ ไอ ดี ของพวงกุญแจลาบูบูฟึบมาดูกันนี่ มันก็จะเป็นพวงกุญแจแบบนี้นะนะ เดี๋ยวขอปรับเป็นรูปร่างพี่นิวก่อนนะ เพราะว่าเวลาจะใส่พวงกุญแจให้ดูไง มันจะได้ดูคืออ่าเห็นไหมอันนี้คือพวงกุญแจ ลาบูบูนั่นเองทุกคนนะก็แบบว่าลองใช้ ไอ ดี นี้นะส่วนอันนี้เป็น ไอ ดี พวงกุญแจลาบูบูเหมือนกันแต่ว่าเป็นอีกสีหนึ่งเฟิร์บมาดูนะนี่จะเป็นอีกสีหนึ่งทุกคนน่ารักทุกคนบอกเลยว่านี้พวงกุญแจสีนี้น่ารักมากส่วน ไอ ดี นี้เป็น ไอ ดี พวงกุญแจลาบูบูสีเทาสีเทาหรือสีขาวไม่แน่ใจนะเฟิร์บใส่เข้าไปนี่ก็แบบสีเทาๆนะน่ารักมากทุกคนถ้าเกิดใครอยากได้สีเทาก็ ไอ ดี เมื่อกี้นี้เลยในคลิปนี้ก็ได้มาทำการรีวิวตัวละครลาบูลาบูบูซึ่งใน Roblox เนี่ยก็เพิ่งเอาตัวละครลาบูบูที่ดูสมบูรณ์แบบเข้ามานั่นเองสังเกตไหมว่าพอพี่นิวแต่งเป็นตัวละครลาบูบูเนี่ยคือแทบไม่โดนแบนเลยไม่โดนแบนเลยแล้วก็มีแต่คนอยากรับเลี้ยงลาบูบูครั้งหน้าจะมารีวิวตัวละครตัวไหนก็ติดตามกันดูนะทุกคนแต่ว่าตัวละครตัวนี้น่ารักสุดๆนี่ตุ๊กตาลาบูบูนี่คือแบบตัวเท่าเด็ก <laughs> เอาดู กำลังจะบอกเลยว่าลาบูบูเนี่ยไม่เคยโดนแบนคือเธอคนเมื่อกี้นี้ไม่ชอบลาบูบูเหรอ
I don't think so. No, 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 no. I don't think so. No, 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 no. It's never, ever, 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 ever gonna happen.